อุ้ยวันนี้ อย่าใจร้อนอย่าวู่วามนะ อย่าโลภมากนะคะ เรื่องงาน แต่ก็ยังมีตัวช่วยอยู่เนาะนะ โอเคค่ะ เรื่องงานวันนี้ถ้าคุณโลภหรือว่าถ้าคุณนะคะเลือกงานมีโอกาสมีปัญหานะคะ วันนี้ต้องซื่อสัตย์ในหน้าที่การงาน ผู้ใหญ่ให้ความเมตตาการงานมีคนสนับสนุนคุณนะคะ ถ้ามีปัญหาวันนี้ก็ต้องแก้ที่เราแล้วล่ะเนาะระวังเรื่องอารมณ์อย่าใจร้อนอย่าวู่วามนะคะ การเงินวันนี้รายจ่ายเยอะจากความฟุ่มเฟือยนะคะ บางท่านเนี่ยคิดจะเอาไป ทำสวยทำหล่อนะคะ ไปเสริมความสวยความงามวันนี้การเงินมีรายจ่ายเกี่ยวกับ ความสวยความงาม แต่ยังไงมีคนช่วยเหลือคนรักเปย์นะคะ วันอังคารวันนี้เรื่องเงิน ส่วนความรักระวังรักซ้อน ระวังมีปัญหาเรื่องรักสามเศร้าเราสามคนนะคะ ไม่รู้ว่าเราจะไปซ้อนเขาหรือเขามาซ้อนเรานะคะ ระวังเรื่องรักสามเศร้า ส่วนคนมีคู่ก็เช่นกันทั้งโสดและไม่โสดระวังเรื่องรักแทรกรักซ้อน เราอาจจะไปซ้อนเขาเขามาซ้อนเรานะคะ ระมัดระวังนะคะ แต่ถ้ามีปัญหาเกิดขึ้น เคลียร์กันได้ คุยกันได้ตกลงกันได้ค่ะ ยังมีความเมตตาต่อกันเนาะ สำหรับคนโสดมีโอกาสเจอทางไกลด้วยนะคะ สายฝอ ใครสายฝอมั่งนะคะวันอังคารมีโอกาสได้พบได้เจอต่างชาตินะคะ ส่วนโชคลาภวันนี้เทพเทวดาให้โชค คนใกล้ตัวเป็นสื่อนำโชค 1586 แล้วก็ 59 สีเสริมดวงวันนี้ให้ใส่ดำใส่แดง ค่ะ ส่วนสุขภาพระวังการอักเสบในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นสายตา หัวเข่าฝ่าเท้ามดลูก นะคะทรวงอกนะคะ ควรตรวจสุขภาพเนาะนะคะ ถ้าไปเจอหมอช่วงนี้ก็จะได้เจอหมอระดับอาจารย์ หมอดียาดีนะคะ เทพเทวดาคุ้มครองนะ วันนี้จริง ๆ แล้วอ่ะคนวันอังคาร มีเทพเทวดาคุ้มครอง แต่ว่าเราต้องถือศีลหน่อยนะ ปิดวาจาหน่อยก็ดีนะคะ วันนี้ เนาะ อ่ะไปต่อนะคะ การทำบุญเสริมดวงนะคะทำบุญกับพระภิกษุสงฆ์ทำบุญกับ ด้วยการบริจาคเสื้อผ้าหรือทำบุญกับผู้พิการจะดีมากๆนะคะ โชคลาภ ก็ถือว่า เทวดาให้โชคอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้แก้ที่ตัวเรานะ ถ้าปัญหาเกิด เพราะว่าเจ้าของดวงชะตาวันนี้1ใจร้อนนะคะ3นะคะ ต้องสงบที่เราเบาที่สุดนะคะ วันนี้ระวังคำพูดระวังอารมณ์นะคะ การเงินนะคะ การงานความรักเช่นกันค่ะ ต้องแก้ที่ตัวเรานะคะ ทุกอย่างคนข้างเคียงทุกอย่างยังดีและสนับสนุนคุณนะคะ ทุกอย่างยังดีเลิศนะคะ โอเคค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะ ถ้าใครเจ็บป่วยก็รีบหาหมอซะ 1586 แล้วก็ 59 ขอให้มีโชคมีลาภค่ะ